ปรมาจารย์ขลุ่ยมารตอนที่เจ็ดสิบหก พังแล้วพังแล้วค่ายกลพังแล้วพวกมันบุกเข้ามาแล้วมีเสียงใครคนหนึ่งร้องแตกตื่นตะโกนมาวันหนิงเวียงศพอหิตเสื้อผ้ารุ่งริ่งแถวหนึ่งกระเด็นหวือด้วยมือปราดว่าเขาก็แค่ตัวคนเดียวเมื่อถ้ำสยบมารปราศจากม่านกำบังอาคมโลหิตสุดท้ายจึงต้านทานฝูงศพที่โหม ซัดสาดดังคลื่นสีดำเอาไว้ไม่ได้กลิ่นเหม็นเน่ากับเสียงคำรามอัดแน่นเข้าเต็มถ้ำอันกว้างใหญ่ในชั่วพริบตาจินหลิงไม่เคยเห็นศพอำมหิตมากมายถึงเพียงนี้มาก่อนมีหนำซ้ำยังอยู่ใกล้ขนาดนี้จึงอดรู้สึกขนพองสยองเกล้าไม่ได้เด็กหนุ่มกุมด้ามกระบี่กาลเวลาไว้แน่นว่าจู่ๆถูกคนง้างฝ่ามือระยัดวัตถุเย็นเยียบดุจน้ำแข็งชิ้นหนึ่งมาให้พอก้มดูเด็กหนุ่มก็ร้องขึ้นด้วยความตกตะลึงว่าท่านหนา เจียงเฉิงใช้กระบี่ตรีพิษที่ไร้พลังปานยันกายยืนขึ้นร่างส่วนเศษเล็กน้อยถ้าเจ้ากล้าทำวชิระม่วงหายก็ลองดูพวกหลานสือจุยหลานจิงอีตั้งถือกระบี่ขยับขึ้นหน้าขุนพลผีพวกเรามาช่วยแล้วประมุขโอหยางทั้งรั้งตัวบุตรชายไม่ได้และยืนขึ้นไม่ได้เลยได้แต่แผดเสียงเรียกว่าจือเจินกลับมา โอหยางจือเจินกวัดแกว่งกระบี่เต็มแรงพลางหันไปพูดว่าท่านพ่อไม่ต้องกลัวข้าจะปกป้องท่านเองใครจะรู้ว่าหันกลับมาคราวนี้กลับมีกรงเล็บเหี่ยวแห้งพุ่งเข้าใส่ลำคอเขาประมุขโอหยางเถือกวันหาจนร้องลั่นจือเจินในช่วงเวลาคับขัน กระบี่สายหนึ่งตัดกรงเล็บเหี่ยวแห้งขาดชับหลานชีเหรินคว้าร่างโอหยางจือเจินโยนกลับเข้าไปในฝูงชนจากนั้นนำผู้บำเพ็ญกระบี่สกุลล้านแห่งกูซูกลุ่มหนึ่งเดินหน้าสังหารเขาพักมานานแล้วกำลังวางชาฟื้นฟูจนดีขึ้นเพลงกระบี่เลยดุเดือดรุนแรงคนจำนวนไม่น้อยต่างตกตะลึงปากอ้าตาค้าง หลานสือจุยออกกระบี่ว่องไวดุจวายุทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังสนั่นจากด้านหลังมีคนผู้หนึ่งช่วยสกัดการจู่โจมจากด้านหลังให้เขาหลานสือจุยร้องถามด้วยความตกใจคุณชายจีนเหตุใดเจ้าจึงมาด้วยเล่าที่แท้เมื่อครู่จินหลิงเห็นคนวัยเดียวกันกระโจนขึ้นหน้าจึงทนไม่ได้ช่วยยิงหวัดเจียงเฉิงเผลอรีบยัดแหวนเงินวชิรม่วงคืนแล้วกระโดดออกจากกลุ่มเร่งรถไปยังบริเวณปากถ้ำซึ่งเป็นพื้นที่อันตรายที่สุดเจียงเฉิงอยากไล่ตามไปเดินงนเงนตุปัตโตเป๋เข้าไป ฝืนฟาดฟันได้ไม่กี่กระบี่ก็ให้รู้สึกเหมือนกระบี่ตรีพิษในมือหนักกว่าพันชั่งครั้นศพสตรีสองคนโผขนาบสองข้างซ้ายขวาเจียงเฉิงก็สบถคำหนึ่งและเงื้อกระบี่จะสู้ต่อพลันมีมือคู่หนึ่งยื่นมาฉีกร่างศพสตรีสองคนจนกระจุยกระจายก่อนเจ้าตัวจะเอ่ยร้องเรียกว่าประมุขเจียง ทันทีที่เจียงเฉิงได้ยินเสียงนี้ก็เดือดดาลถีบเวินหนิงพร้อมบริพาทบรรดาเจ้าเถอะใส่หัวไปทันนั้นก็กระรามลั่นจินหลิง หลานจิงอีตัวสั่นจะทานเจ้ากลับไปเถอะท่านนะเจ้าจะกินคนแล้วจิงหลิงเบินเฉยต่อคำเสียงคำรามซึ่งน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าศพอำมหิตของเจียงเฉิงเจ้าสิกลับไป โอหยางจืดเจินถูกบิดาจับไว้ไม่ทันไรก็ถือกระบี่พุ่งเข้าใส่โอ้ข้าเพิ่งรู้เป็นครั้งแรกว่าที่แท้หลานชีเหรินก็ใช้กระบี่เป็นด้วย มีหนำซ้ำเพลงกระบี่ยังร้ายกาจขนาดนี้หลานจิงอีพูดเสียงดังแน่นอนอยู่แล้วพวกเจ้าคิดว่าอาจารย์กระบี่ท่านแรกของหานกวงจีนก็เจออูจินเมื่อสิบหกปีก่อนเป็นใครกันล่ะ ประมุขโอหยางแข็งใจกวัดแกว่งกระบี่พลางตะคอกใส่คนอื่นๆในถ้ำสยบมารที่ยังงุนงงพวกเจ้ามัวรออะไรไม่ฆ่ามีแต่ตายสถานเดียวอนุชนกลุ่มนี้ยังลุกขึ้นส่วนพวกเจ้าจะมัวนั่งเฉยอยู่ทำไม ไม่เห็นเด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่งทุ่มเทสังหารอย่างสุดกำลังคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆจึงชักกระบี่ออกมาร่วมสู้ศึกด้วยพลังปราณและพลังกำลังที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่ส่วน ฝูงศพซึ่งเดิมล้อมนอกถ้ำยังไร้ช่องโหว่ค่อยๆถูกโจมตีจนถอยร่นเป็นกลุ่มย่อยหลังผ่านไปประมาณครึ่งชั่วยามก็เหลือแค่กลุ่มละสองสามตน สถานการณ์เริ่มพลิกผันแล้วจริงๆ ตอนหลานหวังจีฟันศพอหิตคนสุดท้ายที่กระโจนเข้ามาขาดสองท่อนในกระบี่เดียวกองศพในถ้ำสยบมารก็สูงเป็นภูเขาเลือดไหลนองดังสายธารา ทั่วร่างทุกคนล้วนแต่ปกคลุมด้วยคราบโลหิตสีดำกลิ่นคาวเลือดฉุนกึกเต็มปอดหลังผ่านศึกหนักผู้คนส่วนมากต่างล้มคว่ำกับผืนยันกายลุกไม่ขึ้นสภาพดูไม่ต่างกับซากศพมีเพียงประมุขตระกูลไม่กี่คนและเด็กหนุ่มเต็มเปี่ยมด้วยพละกำลังชาเหล่านั้นที่ยังฝืนใช้กระบี่ค้ำยันให้ยืนอยู่ได้หลานจิงอีถึงกับตาค้างหน้าเผือดสีข้าข้าข้าไม่เคยสังหารศพเดินมากขนาดนี้มาก่อนข้าคนเดียวสังหารอย่างน้อยสามสิบไม่สิสี่สิบกว่าตนโอยังจือจนเอ่ยข้าก็ด้วยพูดจบเด็กหนุ่มหลายก็ต่างล้มกลมกับพื้นราวกับนัดไม้กันไว้ไม่อยากลุกขึ้นมาอีกเจียงเฉิงฝืนข่มกลั้น เดินมาข้างหน้าจินหลิงและคว้าตัวหลานชายบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าจินหลิงหอบหายใจหนักนึกหายใจเจอกลิ่นสนิมไม่อะค่ะ เจียงเฉิงซัดฝ่ามือฟาดเขาลงไปกองกับพื้นทันทีแล้วบริพาทไม่หรือต้องให้เจ้าเจ็บซะบ้างจะได้จำไว้เป็นบทเรียนเจ้าเด็กนี่เห็นคำพูดข้าเป็นแค่ลมผ่านหูหรือไง ทว่าซัดฝ่ามือได้แล้วเขาก็ยืนไม่อยู่สุดหวบลงนั่งจากนั้นจึงสูดลมหายใจเหลือบตาไปทางสองคนอยู่ใกล้ด้านนอกถ้ำสยบมารที่สุดรอบกายเว่ยเชียนกับหลานวังจีเละเทะระเนระนาดเนื่องจากเว่ยเชียนสวมชุดดำสภาพจึงพอ ดูได้ทว่าชุดขาวปลอดของหลานวังจีอาบย้อมด้วยเลือดสีแดงดำกระดำกระด่างสภาพหน้าพรั่นพรึงเป็นที่สุดทั้งเนื้อทั้งตัวมีเพียงสายคาดหน้าผากความหมายไม่ธรรมดาเส้นนั้นที่ยังนับว่าสะอาดอยู่ เขากุมกระบี่เร้นธุรีไว้ในมือยังคงรักษารังปราณให้โคจรอย่างสม่ำเสมอคนทั้งหมดเพิ่งเคยเห็นหานกวงจินในสภาพไม่เรียบร้อยเช่นนี้เป็นครั้งแรก ว่าเวลานี้ตนเองยังเอาตัวไม่รอดคนผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นมาจบแล้วใช่ไหมทันทีได้ยินเสียงนี้ทุกคนต่างคิดในใจว่าเนี่ยหวายซางตกอยู่ในการสู้รบแบบนี้ยังรอดมาได้มีแต่ซ้ำยังพูดน้ำเสียงเปี่ยมพลังช่างน่าอัศจรรย์จริงๆขณะไม่ใครมีแรงตอบเขา เนี่ยหวายซางก็แทบร้องไห้ด้วยความยินดีขอบคุณฟ้าขอบคุณดินในสุดศพเดินฝูงนี้ถูกฆ่าจนหมดเสียทีรอดจากหายนะพ้นเคราะห์มาได้เพราะบรรพชนคุ้มครองแท้ๆเด็กหนุ่มสองสามคนเห็นเขาและคล้อยตามพากันหัวร้องยินดีจากนั้นคนเข้ามาร่วมมากขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่ขาดสายท่ามกลางเสียงโห่ร้องทางด้านสกุลหลานแห่งกูซูมีคนอุทานเสียงเบาว่าท่านหลานเสียงหลานจีเหรินพลันดังขึ้นไม่ต้องพยุงค่ะหลานวังจีหันไปมองเห็นหลานจีเหรินกระอักเลือดสองสามคำฝ่ายนั้นโบกมือและนั่งขัดสมาธิเริ่มปรับลมหายใจ หลานวังจีขยับเข้าใกล้อย่างว่องไวและจับชีพจรหลานจีเหรินสักพักขณะถ่ายทอดลมปราณหลานจีเหรินพลันพูดขึ้นไม่ต้องพลังปราณยังไม่ฟื้นคืน ถ่ายทอดให้ก็รังแต่จะสูญเปล่าเสมือนวัวโคลนลงทะเล หมายถึงสาบสูญอย่างไร้ร่องรอยลงไปก็ไม่เกิดประโยชน์ หลานวังจีชักมือกลับและลุกขึ้นอาคันตุกะหลายคนต่างถามตามความเคยชินหานกวางเจียนเช่นนี้ควรทำอย่างไรหลังถามจบพวกเขาถึงนึกขึ้นว่าพฤติกรรมนี้ไม่เหมาะทว่าหลานจีเหรินหลับตาพักแรงโดยไม่มีทีท่าว่าจะสนใจหลานวังจีพูดขึ้นว่าพักสักครู่และตรวจดูคนบาดเจ็บล้มตายใครบาดเจ็บให้รักษาอย่าได้ชักช้าแต่ไหนแต่ไรหลานวังจีก็เป็นผู้มีอำนาจน่าเกรงขามในสกุลหลานแห่งกูสู่ศิษย์หลายคนประหนึ่งได้กินยาคลายกังวลเข้าไปคนละเม็ด ต่างประสานเสียงตอบรับด้วยลมหายใจหนักแน่นขึ้นไม่น้อยขอรับยังไม่ทันพวกเขาจะได้ลงมือ เว่ยอูเชียนก็พูดขึ้นว่าเงียบ สีหน้าเขาเคร่งเครียดคนจึงเงียบเสียงทันใดหลายคนที่เดิมกำลังโห่ร้องฮึกเหิมต่างสงบลงทีละคนทีละคนหันมาจ้องเขาอย่างหวั่นวิตกทั่วถ้ำสวรรค์เงียบกริบไร้สัพพเสียงภายใต้ความเงียบสงัดนี้กลับมีเพียงเสียงหนึ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เสียงนั้นดังมาจากนอกถ้ำสยบมาเป็นเสียงฝีเท้าเหยียบกิ่งไม้ใบไม้แห้งที่สำคัญเป็นเสียงฝีเท้าของคนคนเดียวเพราะเสียงฝีเท้าที่ยิบไร้ที่สิ้นสุดเวลานี้คนในถ้ำสยบมารไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงสายตาตื่นตระหนกจำนวนนับไม่ถ้วน หันไปมองนอกถ้ำเห็นในป่าดำมืดมีบางสิ่งค่อยๆคลืบคลานเข้ามาภาพนั้นขมุกขมัวมืดฟ้ามัวดินจนมองเห็นไม่ถนัดแต่เจ้าสิ่งที่สายงนเงียนเหล่านั้นปรากฏชัดเจนขึ้นทุกขณะพร้อมกับเสียงลากฝีเท้าจวบจนแก้มขาวซีดสองมือแห้งเหี่ยวและเขี้ยวเหลืองแดงของพวกมันประจักษ์ชัดแก่สายตาพวกเขาฝูงศพระลอกใหม่มีหนำซ้ำยังมีมากกว่าฝูงที่แล้วเมื่อครู่ทุกคนในถ้ำสยบมารราวกับเห็นทางรอดแค่อึดใจต่อมาความสิ้นหวังขนาดมหึมากับแผ่ขยายทั่วถ้ำจนเงามืดปกคลุมคนทั้งหมดกระทั่งจินหลานหลานซือจุยพวกเด็กหนุ่มคนอื่นยังถูกความสิ้นหวังชวน หนังศีรษะชาหนึบเกาะกุมหัวใจจนแข้งขาแข็งทื่อ บางคนทนรับความสิ้นหวังหลังเกิดประกายความหวังนี้ไม่ไหวถึงกับสติดับวูบและยังมีบางคนร้องไห้ในสภาพอ่อนปวกเปียกไม่มีใครสักคนที่ยังมีเรี่ยวแรงพอจะจับกระบี่ลุกขึ้นสู้อีกคราเวินหนิงขวางปากทางถ้ำอีกครั้งแต่ลำพังเขาคนเดียวจะสามารถขวางได้ไว้นานสักเท่าไรกัน ทันใดนั้นเว่ยอุเชียนก็เรียกว่าหานกวงจินหลานวังจีหันกลับมามองเขาเว่ยอุเชียนสูดหายใจเข้าลึกและเอ่ยว่าข้าอยากทำสิ่งหนึ่งคนอื่นต่างถูกคำพูดของเขาดึงดูดความสนใจหันไปมองเว่ยอุเชียนพูดต่อเจ้าจะทำเป็นเพื่อนข้าหรือไม่หลานวังจีมองหน้าเขานิ่งได้กล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวเฉียบขาดและชัดถ้อยชัดคำว่าได้เว่ยเชียนคลี่ยิ้มก่อนจะถอดเสื้อสีดำออก ใต้เสื้อสีดำในชุดขาวซึ่งอาบย้อมด้วยสีแดงครึ่งหนึ่งอยู่อีกชั้นแต่ว่ากลับไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการยกฝ่ามือเปื้อนเลือดของเขาขึ้นและก้มหน้าวาดอักขระหลายแถว ลายเส้นอักขระชัดเจนขึ้นเรื่อยๆสายตาหลายคู่มองการกระทำของเขาอย่างไม่อยากเชื่อมากขึ้นทุกทีคล้ายเห็นสัตว์ประหลาดฟางเหมิงเฉิงถึงกับยืนขึ้นถามด้วยสีหน้างงงันเจ้าจะทำอะไรเว่ยอุเชียนไม่สนใจเขายังคงก้มหน้าวาดต่อรอจนเขาหยุดมือชุดที่สวมอยู่บนตัวก็ไม่ใช่ชุดสีขาวตัวหนึ่งแล้วแต่กลายเป็นธงผืนหนึ่งแทนธงซึ่งดึงดูดภูตผีปีศาจร้ายทั้งหลายมาที่ตัวตนคนเดียวนั่นคือธงเรียกวิญญาณ เว่ยเชียนกับหลานหวังจียืนอยู่ด้วยกันในกวักมือเรียกพวกหลานสือจุยเหล่าชนล้อมวงกันก็มาส่วนจินหนินอยากตะกายลุกขึ้นแต่กลับถูกเจียงเฉิงกดลงเป็นดังเดิมเว่ยเชียนบอกว่า เดี๋ยวพอฝูงศพระลอกที่สองบุกเข้ามาข้าจะล่อพวกมันไปที่สระโลหิตหานกงจินรับที่โจมตีสังหารตรงนี้เขาพูดพลางตบกลางอกมีเป้าอยู่พวกมันไม่สนใจพวกเจ้าหรอกอย่ากระสันจะต่อสู้แค่หนีไปข้างนอกก็พอ นานๆทีหลานสื่อจุยจะตะโกนเสียงดังสักครั้งจะทำแบบนั้นได้อย่างไรกันทำอย่างนั้นไม่ได้เด็ดขาดประมุขโอหยางถอดใจจะรั้งตัวบุตรชายแล้วโอหยางจือเจินจึงโพร่งขึ้นผู้อโศเว่ย พวกเราก็จะสังหารศพเดินด้วยข้ายังสังหารได้อีกร้อยตนหลานจึงยีกับเริ่มถอดเสื้อผ้าข้าจะวาดธงไว้บนตัวด้วยเว่ยอุเชียนหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกรีบร้องห้ามพวกเขาพอแล้วอย่าวุ่นวายเป้ามีอันเดียวพอหานกวงจินร่วมโจมตีสังหารศพเดินกับข้าแค่คนเดียวก็พอคนอื่นอย่ามาเป็นตัวถ่วงในถ้ำสยบมารทุกคนต่างไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนี้อย่างไรธงเรียกวิญญาณมีไว้ใช้ทำอะไรไม่มีใครไม่รู้แต่ต่อให้ตอนนี้มีคนคนหนึ่งสมัครใจจะเล็ดเนื้อตัวเองล่อฝูงศพที่กำลังจะฝ่าทะลุค่ายกลเพื่อแลกกับความปลอดภัยของผู้อื่นคนผู้นี้ก็ไม่สมควรเป็นเว่ยอุเชียนเด็ดขาดพวกหลานสื่อจุยยังอยากจะพูดอะไรต่อแต่หลานวังจีกับเอ่ยว่าฟังเขา ทันใดนั้นเขาหันไปโค้งคำนับหลานชีเหรินหลานเฉลินลืมตาแต่ไม่กล่าวคำหลานช่วยกลับพูดขึ้นท่านหลานหานคงจินเขาเขา หลานชีเหรินเพียงกล่าวเสียงเรียบควรเป็นเช่นนี้แล้วหลานซุยยังจะพูดต่อแต่เว่ยเชียนตะโกนว่าเว่นหนิงเบิกทาง ลวดลายสีดำบนคอเว่นหนิงแผ่ขยายขึ้นในพริบตาจนลามไปเกือบครึ่งแก้มเขาเลือกต้านฝูงศพและทรงเสียงกำรามยาวเหยียดออกจากลำคอตามด้วยพุ่งฝ่าฝูงศพชั้นแล้วชั้นเล่าแหวกออกเป็นทางซ้ายหนึ่งหลังหมดสิ้นอุปสรรคในสุดฝูงศพระลอกสองก็เหยียบย่างเข้ามาในถ้ำสยบมาร เว่ยเชียนผลักร้านสือจุยตะโกนว่าไปเขาหันหลังวิ่งไปทางสะโลหิตหลานหวังจีตามติดไม่ห่างกายก้าวเคียงบ่าเคียงไหลไปด้วยกันตรงเรียกวิญญาณวาดจากโลหิตแดงฉานบนชุดขาวนั้นเป็นเป้าล่อชั้นเยี่ยมจริงๆไม่มีศพหิตสักตนที่สนใจคนอื่น ทำราวกับไม่เห็นคนเป็นๆในเฉียดไหลผ่านไปทุกคนต่างพุ่งเป้าหาเว่ยอูเชียนเพียงคนเดียวด้วยดวงตาแดงก่ำ ฝูงศพกรูกันเข้ามาทางที่เว่นหนิงแหวกออกถูกศพเดินชุดใหม่เข้ามาจนเต็มภายในเวลาอันรวดเร็วเขาจึงรุดกลับมาเพื่อเปิดทางอีกครั้งคนในถ้ำสยบมารอีกกว่าครึ่งนี้ออกไปไม่ทันบางคนยังไม่มีแรงเดินพวกเขาเห็นแสงกระบี่เร้นทรีกวัดแกว่งทั่วถ้ำพอศพอมิตแถวหนึ่งถูกฟันขาดเป็นท่อนๆฝูงใหม่กระกูกันเข้ามาต่อเสียงกรีดร้องโหยหวนดังลั่นแทบทะลุเพดานถ้ำสยบมารอยู่รอมร่อ เพียงไม่นานฝูงศพระลอกนี้ก็ล้อมเว่ยอุเชียนกับหลานหวังจีทั้งสองคนไว้ได้แต่ว่าเขาเข้าใกล้สารหิตได้ยากภูเขาศพโดยรอบกองพระเนินสูงขึ้นเรื่อยๆวงล้อมกตีแคบลงทุกขณะครั้นเหล่าโจรเห็นสถานการณ์เช่นนี้ก็ร้อนใจดังไฟแผดว่าพกันชักกระบี่วกกลับมาหลานจิงอีเห็นคนพุ่งออกข้างนอกพลันกอดแก่งกระบี่สังหารศพจึงพูดขึ้น ท่านช่วยหน่อยได้ไหมข้ายังมีถ้ายังมีแรงถือกระบี่ช่วยกันหน่อยได้ไหมครับช่วยแค่นิดเดียวก็ยังดีคนคนนั้นตวาดใส่หัวไป หลานซือจุยเอ่ยช่างเถอะจิงหยีพวกเราพึ่งตัวเองก็ได้ครั้นยินเสียงพวกเขาเว่ยจึงตะโกนดังรั่นเว่นหนิงจับพวกเขาโยนออกไปเว่นหนิงขานรับว่าขอรับเขาจับหลานจิงอีด้วยมือข้างหนึ่งมืออีกข้างเตรียมจะคว้าร่างหลานซือจุยหลานจุยกลับบอกว่าคุณพลผีข้าออกไปไม่ได้ ท่านให้ข้าอยู่ต่อเถอะไม่อย่างนั้นข้าคงเสียใจไปตลอดชีวิตชั่วพริบตาที่เผชิญหน้ากับเขาเว่นหนิงพลันตัวแข็งทื่อหลานซือจุยเห็นอีกฝ่ายไม่จับตัวเองแล้วจึงชูกระบี่กลับไปสังหารต่อทันทีหลานจิงอีเองก็ชวนจังหวะนั้นผ่านเว่นหนิงไปจินหลิงถูกเจียงเฉิงฉุดกระชากลากถูเฉียดไหลศพอหิตหลายตนออกไปข้างนอกศพอหิตเหล่านี้ถูกธงเรียกวิญญาณบนตัวเว่ยอูเชียนดึงดูดความสนใจสองตาแดงก่ำเอาแต่จ้องคำเม้งไปทางนั้นรากมองมาเห็นพวกเขาจินหลิงร้องเรียกท่านนาข้าข้าเจียงเฉิงพูดเสียงเย็นถ้าเจ้ากล้ากลับเข้าไปอย่าว่าเรียกข้าว่าท่านนะอีกเจียนหลิงถึงตามองเขาเจียงเฉิงโยนหลานชายทิ้งไว้ข้างนอกแล้วตวัดลั่นรออยู่นี่ส่วนตัวเองถือกระบี่ตีพิษกระโจนกลับเข้าถ้ำสยบมาร จินหลิงอึ้งไปชั่วขณะก่อนตะโกนว่าท่านน้ารอข้าด้วยและยังคงตามไปในท้ายที่สุด ออกไปแล้วกลับเข้ามาหมดเนาะในถ้ำสยบมารเว่ยเชียนกันล้านหวังจีถูกศพอำมหิตตีวงล้อมจนเหลือพื้นที่ไม่ถึงหนึ่งจังแสงกระบี่เร้นทรียังคงสว่างสวายยันอคียังไม่มอดดับเพราะว่าศพอำมหิตเหล่านั้นมีมากเกินไปจริงๆเว่ยอูเชียนเพิ่งคว้างยันออกไปเต็มกำลังก็สังหรณ์วาบถึงอันตรายเขาตวัดตามมองเห็นศพอำมหิตตนหนึ่งปีนขึ้นกองศพสูงเกือบเท่าตัวคนและอ้าปากกระโจนใส่เขาเว่ยอูเชียนสองมือว่างเปล่าเขาบริพาทคำหนึ่งก่อนล้วงมือไปควานหา ในแขนเสื้อแต่พบเพียงความว่างเปล่ากับพันหัวใจกระตุกวูบเขาใช้ยันจนหมดเกลี้ยงแล้วหลานวังจีสังเกตถึงวิกฤตทางฝั่งเว่ยอูเชียนขณะพลิกมือแทงกระบี่เสียงกีนก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังลั่นศพหิตตนนั้นแยกออกเป็นสองซี่กลางอากาศ ไม่ไม่สิ มันถูกฉีกออกเป็นสองซี่และสิ่งมันฉีกมันก็ประจักษ์แก่สายตาทุกคนศพหิตโชคโลหิตตนหนึ่งยืนอยู่บนภูเขาศพทะเลเดือดสูงไอ้ศพทะเลเลือดสูงเท่าตัวคนมือสองข้าง หนึ่งซ้ายหนึ่งขวาลากชิ้นส่วนศพที่ยังกระตุกขณะก้มมองลงมายังเว่ยเช่นกับหลานหว่างจีหลานจิงอีอ้าปากค้างหุบไม่ลงส่วนโอหยางจือเจินพึมพำบรรพบุรุษมันนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยทุกคนเห็นมันต่างมีความคิดแบบเดียวกันผุดขึ้นในใจนี่มันตัวอะไร ศพอำมหิตไร้ที่มาที่ไปราวกับปลดตัวขึ้นจากความว่างเปล่าตนนี้แตกต่างกับศพอิฐทั้งหมดที่พวกเขาเคยเห็นตั้งแต่หัวจดเท้าของมันชุ่มโชกโลหิตสีแดงสดเสมือนเพิ่งปีนขึ้นจากสระโลหิตทั้งยังดูผอมแห้งคิดติดกระดูกดุร้ายไม่ธรรมดาฝูงศพที่ตราพยัคฆ์ทมิฬควบคุมถูกศพอำมหิตประหลาดตนนี้ดึงดูดความสนใจเช่นกันทุกคนต่างเลิกรุมโจมตีเว่ยอูเชียนหันไปมองทางนั้นอย่างละล้าละลัง ศพโลหิตตนนี้เดินมาอีกสองก้าวมันเดินโซซัดโซเซเสียงข้อกระดูกลั่นกรอบกรอบราวกับกำลังยืดเส้นโลหิตสีแดงคล้ำหยดแม่จากแขนขาลำตัวเป็นทางยาว ไอหยินได้พลังอาฆาตอันรุนแรงเสียดแทงถึงขีดสุดไหลบ่าจากร่างของมันเมื่อมันเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆศพหิตคนอื่นๆก็เริ่มขยับถอยร่นคนจำนวนไม่น้อยต่างหน้าซีดเผือดและเงียบกริบดุจจักจั่นยามเหมันหลานหวังจีขวางอยู่ข้างหน้าเว่ยอูเชียนเว่ยเชียนกลับกดมือข้างที่กุมกระบี่เรนโตรีของเขาไว้กระซิบว่าช้าก่อน เขาจ้องศพหิตตัวนั้นตาเขม็งพลางคาดเดาบางอย่างและหัวใจก็เต้นรัวขณะพูดซ้ำอีกครั้งว่าช้าก่อนศพหิตตนนั้นหยุดอยู่ห่างจากด้านหน้าพวกเขาประมาณหนึ่งจ้างจู่ๆแหงนหน้ากรีดร้องเสียงแหลมสองเสียง เสียงกรีดร้องนั้นแหลมขึ้นทุกขณะจนทุกคนพากันอุดหูผิวน้ำและสระโลหิตเกิดเป็นระลอกคลื่นเบาบางเริ่มแรกผิวน้ำเริ่มมีสภาพคล้ายปาก้อนหินลงไปทว่าระลอกคลื่นกลับขยายวงกว้างไม่หยุดและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคล้ายอะไรบางอย่างกำลังกระสับกระส่ายอยู่ใต้โลหิตเหนียวข้นทันใดนั้นมีมือข้างหนึ่งโผล่ขึ้นจากโลหิตมือข้างนั้นคว้าหมับเข้าที่ขอบสระนิ้วทั้งห้าจิกลึกเข้าไปในผืนสิ่งที่โผล่พ้นตามน้ำมาคือใบหน้าสีแดงสดที่เน่าเฟะไปแล้วครึ่งหนึ่งและอาบย้อมด้วยสีแดงเข้มจนเห็นเครื่องหน้าไม่ชัด ศพโลหิตร่างที่สองปีนขึ้นมาจากสระโลหิตแล้วจากนั้นไม่นานผิวน้ำทั่วทั้งสระโลหิตก็เริ่มหมุนวนพุ่งพล่านราวกับน้ำเดือดปุดๆศีรษะผุดพ้นผิวน้ำขึ้นเรื่อยๆศีรษะที่สามศีรษะที่สี่ศีรษะที่ห้า ทุกศีรษะต่างปกคลุมด้วยคราบเลือดหน้าสะพรึงกลัวมีใบหน้าดุร้ายส่งเสียงหวีดแหลม หลังพวกมันปีนขึ้นจากสระโลหิตแล้วก็เปิดฉากเข่นฆ่าศพอำมหิตตนอื่นๆทันที ฝูงศพที่ตราพยัคฆ์ทมิฬควบคุมดูรากระถูกมีดคมสีแดงกรีดไปทั่วจนเศษเนื้อชิ้นส่วนศพและเลือดสีดำกระจุยกระจายจินหลิงถามอย่างตื่นตระหนกพวกนี้มันบ้าอะไรกันแน่ทำไมในสระโลหิตยังมีศพอำมหิตอยู่อีกไหนบอกว่าศพอำมหิตบนเนินป่าช้าโดนเผาทำลายหมดแล้วไง ประมุขโอหยางที่คอยควบคุมคุ้มครองบุตรชายอยู่ใกล้ๆผู้ขึ้นบางพวกก็ไม่โดน หลานจึงอีถามว่าพวกไหนที่ไม่โดนหรือขอรับประมุขโอหยางตอบพวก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 มันไงเขาพูดไม่ออกหลังผู้ล้อมปราบสังหารพวกสกุลหวนที่เหลือรอดบนเนินป่าช้าในตอนนั้นแล้วก็โยนศพห้าสิบกว่าศพนั้นลงไปในสระโลหิตจนหมดอ๋อ ท่านั้นจึงตะโกนขึ้นว่าระวังร่างชุ่มโลหิตสีแดงฉานร่วงลงตรงหน้าล้านสุจุยชูกระบี่ผงะถอยสองก้าวขณะศพโลหิตตนนั้นค่อยๆลุกขึ้นศพโลหิตตนนี้ร่างผอมเล็กงองุ้มเป็นพิเศษกะโหลกศีรษะคล้ายถูกคนทุบเป็นรูโบนมีเส้นผมรอมแรมติดหน้าผากหลังผ่านการแช่ในโลหิตผนวกกับเนื้อหนังเน่าเฟะทั้งตัวจึงน่าเกลียดน่ากลัวเป็นที่สุดจนทำทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกคลื่นเหียนพลังมันตะเกียกตะกายขึ้นมาก็ค่อยๆเดินกระโผกกระเพกเข้าหาหลานสู่จุย เหล่าอนุชนต่างรีบล้อมวงกันเข้าไปอย่างอกสั่นขวัญแขวนเพื่อคน เมื่อคนเป็นเพิ่มมากขึ้นศพโลหิตก็ระวังตัวแจส่งเสียงฮือฮา ในลำคอพอเด็กหนุ่มทั้งตั้งท่าเหมือนเจอศัตรูตัวฉกาจหลานสู่จุยกับรีบห้ามว่าอย่าขจับแม้จะพูดว่า แม้จะพูดว่า เขาก็ตื่นเต้นอยู่บ้างแต่ไม่รู้เพราะเหตุใดถึงไม่รู้สึกหวาดกลัวศพโลหิตพร้อมกระร่องตนนี้หากมีลูกตาก็น่ากำลังจ้องเขามันเอียงศีรษะและยื่นมือข้างๆหนึ่งค่อยๆคลำไปทางหลานสุจุยราวกับอยากสัมผัสเขามือข้างนั้นเต็มไปด้วยคราบเลือดสกปรกดูคล้ายตีนไก่ที่ถูกกัดแทะจนเว้าแหว่งไม่ครบส่วนพระเด็กหนุ่มต่างขนพองสยองเกล้าวจินหลิงถึงกับยกกระบี่ขึ้นเพื่อขวางไว้แต่หลานสุจุยกับเอ่ยว่าคุณชายจินยายาจินหนิงถามแล้วจะให้ทำอย่างไร หลานสือจุยบอกว่าพวกเจ้าพวกเจ้าอย่าเพิ่งขยับศพโลหิตตนนั้นร้องแผ่วเบาสองทีเขาจึงตั้งสติค่อยยื่นมือออกไปหาศพโลหิตตนนั้นเช่นกัน ขณะเขาจะสัมผัสศพโลหิตตนนั้นฝูงศพระลอกใหม่ก็กูกันมาถึงศพโลหิตหันควับกลับไปแผดเสียงยาวเหยียดมันกระโดดขึ้นกลางอากาศแล้วก็โจรใส่ฝูงศพ ใช้สี่ขวาขย่ำราวกับบ้าคลั่งจนเลือดเนื้อปลิวว่อนพวกส่งเสียงคำรามกึกก้องน่าสะพรึงกลัว พลางส่งเสียงคำรามกึกก้องน่าสะพรึงกลัวการเคลื่อนไหวของมันปราดเปรียวและเหี้ยมเกรียมต่างกับตอนอยู่ต่อหน้าหลานสุจุยเมื่อครู่ราวกับฟ้ากับเหวเว่นหนิงฉีกถึงศพอำมหิตไปหลายตนได้ตะโกนถามศพโลหิตตัวนั้นด้วยอาการสั่นเทิ้นนั่นท่านใช่ไหมฝ่ายตรงข้ามไม่สนใจเขาศพโลหิตทุกคนต่างกำลังสังหารอย่างดุเดือดบ้าคลั่งขณะเว่นหนิงตะโกนถามดังลั่นนั่นพวกท่านใช่ไหม ทั่วถ้ำสยบมารเต็มไปด้วยเสียงร้องเล็กแหลมสูงบ้างต่ำบ้างแต่ว่าไร้ผู้ใดตอบเขาอีกทั้งไม่มีผู้ใดสามารถตอบเขาได้ ไม่ถึงครึ่งชั่วยามเสียงทั้งหมดค่อยเงียบลงหลังทุกอย่างสิ้นสุดถ้ำสยบมารมีสภาพประหนึ่งประดุมประหนึ่งขุมนรกในม้วนภาพวาด ศพโลหิตเหล่านี้เริ่มทยอยมารวมตัวกันทางด้านเว่ยอูเชียนกับหลานหวังจีพวกศพโลหิตมีทั้งตัวสูงตัวเตี้ยทั้งบุรุษและสตรีทั้งเด็กและคนชราล้วนแต่เป็นอสุรกายปีร้ายชุ่มโลหิตแต่ว่าเว่ยเชียนกลับมองเห็นเงาอันแสนคุ้นตาจากร่างเหล่านั้นเว่นหนิงพึมพำว่าท่านอาสี่ท่านยายเขาเรียกทีละคนยิ่งเรียกเสียงก็ยิ่งสั่นเครือเว่นหนิงถามพวกท่านรออยู่ที่นี่มาตลอดเลยหรือ หากเขาเป็นคนเป็นเป็นดวงตาคู่นั้นจะต้องแดงก่ำและมีน้ำตาหลั่งรินเป็นแน่ริมฝีปากเว่ยเชียนสั่นริกเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่างทว่าสุดท้ายกลับไม่ได้กล่าวออกมาเขาก้มศีรษะลงต่ำคารวะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งจากนั้นพูดเสียงแหบพร่าว่าขอบคุณมาก หลานหวังจีก็คารวะครั้งหนึ่งเช่นกันศพอหิตโชคโลหิตกลุ่มฝูงนี้ต่อตอนต่อสู้เมื่อครู่นี้เหี้ยมเกรียมเป็นที่สุดยามนี้พอเผชิญหน้ากับพวกเขาแม้รูปลักษณ์ภายนอกยังคงดุร้ายแต่การกระทำกลับเผยเห็นความเงอะงะเมื่อพวกมันประสานมือโค้งคำนับตอบพวกเขาอย่างไม่พร้อมเพรียงกันนัก หลังจากนั้นทั้งหมดต่างก็ล้มคว่ำราวกับถูกบางอย่างกระชากจิตวิญญาณและพลังชีวิตออกจากร่างร่างกายสีโลหิตเป็นดุจเครื่องกระเบื้องแตกง่ายเริ่มจากปริแยกทีละชุนทีละชุนและแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กลงเรื่อยๆเหมือนหากลมพัดมาก็จะไม่เหลืออะไรเลยวันหนิงกระโจนลงบนพื้นใช้มือโกยเถ้าธุลีสีแดงก่ำเหล่านี้ล้างกอบขึ้นมาขยัดใส่เสื้อตัวเองทีละกำจนเต็มในเวลาอันรวดเร็วครั้นเห็นเช่นนี้หลานจิงอีก็เกาศีรษะเขาปลดถุงหอมของตัวเองใบหนึ่งเทเครื่องหอมในนั้นทิ้งและนั่งยองส่งให้เวินหนิงเอ้า ไม่เห็นเช่นนี้เด็กหนุ่มคนอื่นจึงพากันทำตามไม่เพียงจินหลิงที่มองพวกเขาทีมองเว่นหนิงทีด้วยสีหน้าซับซ้อนและไม่ได้ทำสิ่งใด เพียงเดินออกห่างด้วยสีหน้าเย็นเยียบทว่ามือเจ็ดแปดข้างยื่นถุงหอมถุงผ้ามาตรงหน้าเว่นหนิงกระทำให้เขาทำอะไรไม่ถูกหลานสือจุยเอ่ยขุนพลผีต้องการให้ช่วยหรือไม่ เว่นหนิงรีบตอบว่าไม่ต้องพวกเจ้าหลานจิงอีพูดขึ้นกระดูกเกษตรเท่ามากมายขนาดนี้เจ้าคนเดียวเขาก้มศีรษะลงตามคารวะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งจากนั้นพูดเสียงแหบพร่าขอบคุณมากหลานหวังจีก็คารวะครั้งหนึ่งเช่นกันศพอหิตโชคหิตฝูงนี้ตอนต่อสู้ไม่ครู่เหี้ยมเกรียมเป็นที่สุด อ้าว <laughs> ซ้ำขออภัยหน้ามันซ้ำ ถึงไหนแล้ว หลานจิงอีพูดขึ้นกระดูกกระเศษเท่ามากมายขนาดนี้เจ้าคนเดียวจะเก็บหมดเหรอเว้ยเช่นกันหลานหวังจีเดินเข้ามาแล้วเอ่ยพวกเจ้าอย่าเที่ยวเก็บซีซัวไม่ได้สวมถุงมือจะถูกพิษศพเอาได้พวกเด็กหนุ่มได้ฟังนั้นจึงล้มเลิกความคิดหลานสือจุยกล่าวว่าผู้เอาโสเวยหานกวงจินรวมทั้งขุนพลผีครั้งนี้ขอบคุณพวกท่านมาก ทันใดนั้นก็เสียงเย็นเยียบเสียงหนึ่งดังมาจากในฝูงชนขอบคุณอะไรหลานสือจุยหันกลับไปมองผู้กล่าวคำพูดนั้นคือฟางเหมิงเฉินนั่นเองเขาลุกขึ้นยืนพูดน้ำเสียงเกรี้ยวกราดนี่นับเป็นอะไรหลานสือจุยงงงันอะไรนับเป็นอะไรหรือขอรับเว่ยเชียงกับหลานหวังจีหันไปมองเขาเช่นกันฟางเหมิงเฉินจึงตวาดข้าถามเจ้าว่านี่นับเป็นอะไรไทยบาปงั้นหรือพวกเจ้าคงไม่ได้เริ่มซาบซึ้งในตัวมันขึ้นมาจริงหรอกนะถ้ำสยบมารตกในความเงียบสงัดไม่ได้ยินแม้แต่เสียงกระซิบกระซาบ ตอนจบนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ